ลีลาการเป่าแคนของนายจักรพงษ์เพชรแสน นายกเทศมนตรีตำบลบ้านค้อ อำเภอเมืองขอนแก่น เป็นการสื่อให้ผู้สูงอายุภายในบ้านหนองปอ ตำบลบ้านค้อ ได้ทราบว่าขณะนี้ทางอสม ได้ลงพื้นที่เพื่อเชิญชวนให้ผู้สูงอายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไป และกลุ่มผู้ป่วยเจ็ดโรคเรื้อรัง ได้ลงทะเบียนรับวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า ที่จะเริ่มฉีดในต้นเดือนหน้านายกเทศมนตรีตำบลบ้านค้อบอกว่า อดีตตนเป็นนักดนตรีวงโปงลางสะออนมาก่อน จึงมีแนวคิดที่จะใช้เครื่องดนตรีอีสานศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน เป็นสื่อกลางในการประชาสัมพันธ์ เชิญชวนให้ประชาชนได้ลงชื่อรับวัคซีน ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญและเร่งด่วน พร้อมกับให้ความรู้ที่ถูกต้องกับประชาชน โดยตั้งเป้ารณรงค์ให้ประชาชนลงทะเบียน หนึ่ง สอง สาม โดยตั้งเป้าจะรณรงค์ให้ประชาชนลงทะเบียนให้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
บ้างนะครับในนามของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพหรือส่วนที่เกี่ยวข้องกับสาธารณสุขนะครับก็ให้ข้อมูลอย่างชัดเจนแล้วก็ตรงไปตรงมาทำให้ประชาชนนั้น เข้าใจนะครับเข้าใจในในการที่จะรับวัคซีนนะครับที่สำคัญแล้วมากไปกว่านั้นก็คือการอาศัยความเป็นศิลปวัฒนธรรมมาเป็นตัวเชื่อมนะครับได้ยินจากหูนะครับก็ออกมาถ้าเดินเฉยๆไม่มีใครอยากจะสนใจที่จะออกมาแต่พอมีความสนุกสนานเพราะโดยสังคมแล้วมันเกิดความตึงเครียดอยู่แล้วกังวลใจการอยู่ร่วมกันหลายๆอย่าง เมื่อมีเสียงศิลปะออกมาทุกคนก็เดินออกมา พอมาเห็น ก็ถือโอกาสที่จะได้พบปะพูดคุยและให้เนื้อหาได้ข้อมูลที่ถูกต้องเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลหรือการฉีดวัคซีนครับ
นางคำปูนยอดบุญอายุ เจ็ดสิบ ปี ชาวบ้านหนองปอน ตำบลบ้านค้อบอกว่า ตนเองได้ลงทะเบียนฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้ว ส่วนตัวไม่กลัวการฉีดวัคซีน เพราะกลัวการติดเชื้อโควิดมากกว่า ได้รับข้อมูลข่าวสารจากสาธารณสุขประจำตำบลแล้ว จึงเกิดความมั่นใจมากยิ่งขึ้น
ก็คิดว่าเพิ่นมามาหาเสียงก็บ่อยากให้ลงอยู่ดีมีแรงบ่อยากให้มันโรคแพร่กันเพิ่นพาฉีดก็ฉีดนั่นล่ะ ก็ชวนหมู่ชวนพวกเพิ่นฉีดตั่วเนาะ อสมเพิ่นก็หาแหม เพิ่นให้อสมมาเว้ามาหาก็มาหานำเพิ่นไปจั่งซั้นแหล้วก็ลงฉีดนั่นแหล้ว
ส่วนตัวอีแม่ย้านบ่ฉีดวัคซีน
บ่แหล้วบ่ทันได้ฉีดหั้นบ่ย้าน
บ่ย้าน
บ่
อือ ย้านวัคซีนกับย้านโควิดย้านหยังหลายกว่ากัน
ย้านโควิดตั่วเนาะ
เออ
<laughs>
เออ อยากให้อีแม่ชวนคนมาฉีดวัคซีนหลายหลายเอ้า
เออ ก็สิชวนอยู่นั่นล่ะชวนหมู่เบิดนั่นล่ะ
อืม
นางสมบัติแสนสถาน อสม.ประจำหมู่บ้านหนองปอหมู่สองบอกว่าตนเองเป็นอสม.ทำงานในพื้นที่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้ได้ลงพื้นที่พูดคุยกับชาวบ้านถึงประโยชน์ของการฉีดเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้ตนเองและครอบครัวจึงอยากเชิญชวนประชาชนออกมาฉีดวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้ได้มากที่สุด
เขาบอกว่าตอนแรกตอนแรกว่าจะไม่ฉีดพอดีได้รับข่าวสารมาบอกว่าถ้าเราฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยจะทำให้ปอดเราแข็งแรง ถ้าปอดเราแข็งแรงเนี่ยเราจะต่อต้านกับโรคได้โรคอะไรมาแล้วก็ต่อต้านได้ทำให้แข็งแรงเขาให้ฉีดสองเข็มวันที่หนึ่งวันที่หนึ่งมิถุนายนนี่เข็มที่สองอ่ะฉีดมาแล้วไม่เป็นอะไร
อยากให้เชิญชวนคนอื่นๆ
อยากเชิญชวนคนอื่นๆค่ะให้ให้ไปฉีดวัคซีนเลยค่ะ คือไม่ไม่น่ากลัวที่เขาลงข่าวน่ะไม่น่ากลัวเหมือนที่เขาลงข่าวเลยที่เขาลงข่าวมันน่ากลัวแต่ว่าพอเราไปจริงๆแล้วไม่ไม่น่ากลัวแล้วก็ไม่เจ็บแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยรับผิดชอบดีมากเลย
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า ที่มีตัวเลขผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องแนวทางที่ดีที่สุดในตอนนี้คือการฉีดวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันเพื่อป้องกันจากโรคระบาดหากเราสามารถฉีดวัคซีนโควิดได้มากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรก็จะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ทำให้การระบาดของโรคนี้ธุรกิจและกิจการรวมถึงเศรษฐกิจก็จะสามารถดำเนินต่อไปได้ด้วยดี ทีมข่าว เอ็น บี ที ขอนแก่นรายงาน